สองขาไม่เล่กันโลบก,ก,กันนะก้ามคาก็เข้ากันเท่านะเป็นอย่างรีเมียบลีนะสาวแอนสาวแอนอัลบรีเมียบลีนะเอ๋อเตะให้อ้วะเอ๋อเตะให้ เอวใครเห่ียวป่อป่อมึงเหยอยะเฮ้เอ้งหยองเงาองเนียะเหยีูกสาวเปินมลีให้เอ็นนอเปิดให้เอางเวียกอะเลียงนก